อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็หายไปหลายวันเนี่ยก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ไปฉีดไฟเซอร์มานะฮะก็เป็นไข้นะฮะเป็นไข้มา2-3วันแล้วนะฮะ คือตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นไข้อยู่นิดหน่อยนะฮะ รู้สึกเหมือนผมจะเป็นไข้หลายวันหน่อยนะแต่ก็ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวในส่วนของเกม Armzlegends นะฮะ Armzlegends เนาะ <coughs> อ่ะก็ตอนนั้นผมซื้อแขนมาผมก็มิ้นมาก็ประมาณ100กว่าดอลนะผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะครับ3,500หรือ4,500เนี่ยแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตอนนี้มันมีแค่ให้ซื้อใน Market นะครับ ผมมิ้นมาได้แขน common อันหนึ่งนะอันนี้ก็เข้าไปดูใน Market กันได้นะครับ แขน common ก็ราคา 3.89 นะฮะดีดลงโอ้ คนขายแขนเยอะเหมือนกันนะฮะ อ่ะผมก็จะมา fight นะครับแนะนำในส่วนของการ fight อันแรกนะฮะคูณ1นะคูณ1จะแตกยากหน่อยนะฮะ มันมีโอกาสที่ว่าเรางัดแพ้เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเราจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ในเกมที่ผมชอบนะมันลุ้นดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาแม่งตกแบบตกเยอะมากเลยนะครับ ส่วนมาก fight 1จะไม่ค่อยแพ้นะครับแต่ว่ามันจะแพ้ไปที่อันที่2กับอันที่3นะฮะแต่อันที่2กับอันที่3เนี่ย reward มันจะได้เยอะนะฮะ นี่ก็ลุ้นดีเหมือนกันนะครับงัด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 นะฮะยังไงนี่เหงื่อแตกแล้วบอสเราเหงื่อแตกแล้ว เรียบร้อยนะฮะ ก็เกมนี้เป็นในส่วนของระบบ Oracle นะครับยิ่งเหรียญราคาลงนะฮะเราก็ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญราคาสูงมันจะได้น้อยลงนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะฮะสำหรับระบบ Oracle นะฮะแต่ข้อเสียก็คือเหรียญมันจะราคาลงเรื่อยๆก็คือมันก็จะจมทุนนะครับ สำหรับข้อเสียนี้นะฮะ Oracle ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ ก็ใช้ในส่วนของการคิดวิเคราะห์ของแต่ละคนเอาเองแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบไม่ชอบยังไงรับความเสี่ยงได้ไม่ได้ก็ลองดูนะฮะโอ้บอสแข็งจัดเลยทุกคนไหวปะเนี่ย บ้าไม่ได้อะไรเลยเขนหักนะโอ้มันหักน่ากลัวจังอะ หักน่ากลัวจังดูกระดูกดิดูกระดูก สิ่งแย่ ของผมเนี่ยก็เพิ่งเคยหักเมื่อกี้ครั้งแรกนะครับสำหรับไฟ1นะฮะส่วนไฟ2เนี่ยผมก็กดไปแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็แตกไปเลยนะฮะ ส่วนมากผมจะเล่นแค่ไฟ1นะครับอริวาแค่คูณ1พอนะครับดวงไม่ดีไม่ใครเขานะฮะดวงซวยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเจ้าEnergy เนี่ยมันจะรีทุก 24 ชั่วโมงนะฮะ รีทุก 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครสนใจก็เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะสำหรับลิงก์เกมนะครับ ส่วนการซื้อเหรียญเนี่ยก็กดขวาบนนะฮะ มันจะเด้งไปที่แพนเค้กเลยนะครับ เราก็แลกเหรียญนะฮะจำนวนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน Market นะครับว่ามันต้องการเท่าไหร่นะฮะส่วนการถอนเนี่ย จะมี withdraw tax นะฮะ ตอนแรกจะมี 30% นะครับ มันจะลดลงวันละ 2%นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ถอนหรอกนะฮะ ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะ ก็รอดูราคามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมรอดูราคานะฮะ ก็ไว้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ